บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจจากพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรตินวนคร แหล่งเรียนรู้ตามรอยความพอเพียง จากพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงที่สร้างประโยชน์และพัฒนาชีวิตให้แก่เกษตรกรของไทย นำมาซึ่งความร่มเย็นเป็นสุขของไทยทั้งชาติ
พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เป็นจุดศูนย์กลางที่น้อมนำพระอาชีพภาพในหลวงมาเผยแพร่สู่ประชาชนทั่วไป แล้วก็จุดที่ประชาชนน้อมนำเอาไปใช้และประสบผลสำเร็จ แล้วก็เอากลับเข้ามาจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ แล้วก็เผยแพร่ให้กับบุคคลภายนอก เพื่อที่จะให้เกิดการเรียนรู้ที่กว้างขวาง แล้วก็ประสบผลสำเร็จมีอยู่มีกินมีรายได้ มีคุณภาพชีวิตที่ดี และมีศักดิ์ศรีทัดเทียมกับภาควิชาชีพอื่นๆนะคะ
พิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรตินวนคร จึงเป็นอีกหนึ่งแหล่งเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียง ตามรอยเบื้องพระยุคลบาท และทำหน้าที่เป็นเครือข่ายเพื่อพัฒนา พร้อมขยายผลการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไปประยุกต์ใช้ในการเกษตรต่อไป
จากการใช้ประโยชน์ในที่ดินให้เกิดประโยชน์สูงสุดเนี่ยเรามา ทดลองร่วมกับทางสถาบันเทคโนโลยีสรรพสิ่งกับหอการค้าไทยทำแปลงทดลองที่เราเรียกว่าทำนาหนึ่งไร่ให้ได้รายได้หนึ่งแสนนะคะโดยประยุกต์ทฤษฎีใหม่มาใช้นะคะนี่ก็จะมีต้นแบบให้ดูนะแล้วก็ประชาชนก็สามารถสมัครมาเรียนรู้ที่นี่ได้ต้องมาอยู่ที่นี่ประมาณ สี่ถึงห้า เดือนที่จะทำเรียนรู้ในเรื่องการผลิตต่างๆ
ในฐานะที่มาเรียนตรงนี้นะคะ ก็คือจะ ไปช่วยส่งเสริมเกษตรกรตรงนี้ให้ดีขึ้น ให้มีสภาพชีวิตการเป็นอยู่ให้ดีขึ้นนะคะ
ไทยเบฟขอบันทึกพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรตินวนคร แหล่งเรียนรู้ตามรอยความพอเพียง เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน